โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นอ้อย patch ใหม่ล่าสุดกันนะครับผม อย่างแรกก็เรียง stack ตามผมเลยนะครับ ให้ stack สีส้มเนี่ยอยู่ช่องที่สองนะครับผม เริ่มเกมมาให้ตีไปสองทีนะครับ ที่เหลือก็ใช้ skill นะ stack ส้มก็จะอยู่ช่องที่สองนะครับผมมันจะเพิ่มความเร็วในการฟาร์มมากขึ้นนะครับ
อ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
buff เกิดแล้วก็ตีไปก่อนหนึ่งที แล้วก็ใช้ skill ตีแล้วก็ skill skill นะครับ stack ส้มเนี่ยมันจะลด cooldown ทุก skill ของเรานะครับประมาณสามวินะประมาณนี้นะครับ ตี buff ฟ้าเสร็จแล้วก็มาเอาตัวข้างบนก่อนนะครับ ใครที่กำลังจะเติมเกมผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ มีเกมยอดฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ rov แม้กระทั่งบัตรเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเหมือนกัน บริการไว สะดวกปลอดภัย คุ้มค่า ต้องเว็บเติมเกมขั้นเทพเท่านั้นครับ ช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฟาร์มไปก่อนนะอ้อยก็ถือว่าเป็นตัวที่ฟาร์มไวนะครับ แล้วก็ต้นเกมโหด เราดูตรงกลางนะ เอนโซเกี่ยวได้นะครับ หรือว่าจะ flick เล่นหรือเปล่า โอเค ไม่ flick เล่นนะครับ
ว่ายังไง
เฮ้ย flick เล่น โอเค
หาแม่ให้เจอ
เรามีวีล่าอย่างนี้ได้ครับ หมดละ ลิเลียเขาน่าจะ flicker ไปแล้วนะครับเมื่อกี้เหมือนเห็นแบบ อย่างนี้ได้สองเลย โอเคไหลเข้า blue ต่อได้ครับ ต้นเกมเปิดอย่างนี้น่าจะไหลได้นะครับ อ้อยถ้าตัวมันได้ต้นเกมเยอะขนาดนี้คือแบบตัวมันไหลมากนะแบบคือมันหยุดอ้อยยากอะ damage มันเยอะนะครับ แล้วก็เล่น snowball ได้ง่าย ได้ blue เขาเสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มเล่นเราเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องรีบนะ เพราะว่ามังกรกว่าจะเกิดก็อีกตั้งสิบกว่าวิเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามี stack ส้มอยู่แนะนำให้กดใช้ skill หนึ่งไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยกดตี stack ส้มนะ มันจะทำให้ skill หนึ่งแล้วเนี่ยรีแล้วก็จะสามารถใช้ได้อีกรอบเลยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยฟาร์มไวขึ้น
หรอกนะ
เราดูเอนโซนะครับ อ่า ดึงโดน อย่างนี้เรียบร้อยครับผม โอ้ยเกมนี้เล่นง่ายอยู่นะ เรามีเอนโซกับวีล่านะครับ มันสามารถแบบ set fight ง่ายนะ ข้างบนนี้มีวีแจนนะครับ ผมเห็นเมื่อกี้ ปุ๊บ ต่อก็บอกอุ้ย โดน ulti แล้ววิว เล่นต่อได้ครับอย่างนี้ อ่า ยังไม่สี่นะ ต่อหายาได้ครับเขาได้ไปแล้ว ผมไล่ซื้อ skill ได้ ให้ ulti ก็พอ โอเคเขา ulti แล้วนะครับ อย่างนี้เราได้มังกรละ ไฮยาเตะเขาเสีย ulti แล้วเนี่ยเขาก็ไม่กล้ามาเล่นนะครับ น่าจะแค่เคลียร์ wave ล่างอย่างเดียว เกมนี้เราเล่นง่ายนะ เรามีเอนโซกับวีล่านะครับ มันแบบ set fight ให้ง่ายนะครับ โหอะไรอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับ เอาโอเค ไหลๆเลยนะเกมนี้ เห็นไหมครับ ถ้าคู่กลางเราโหดเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายนะครับ อย่างเช่นเกมนี้เป็นเอนโซกับวีล่านะ มันจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ เราก็แค่เราให้เอนโซเกี่ยวมา แล้วก็ให้วีล่าเนี่ยจุ๊บ แล้วก็รอปิด damage ต่ออะไรประมาณนี้นะครับ แผนการเล่นเราก็จะง่ายขึ้นนะครับ หรือถ้าจะเป็นแก๊กเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ เราจะแบบให้แก๊กดึงแล้วค่อยเล่นอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ยังมีลาวิวอีกด้วยนะครับ ถ้าเขาเยนติโดนเนี่ย แล้วก็สามารถโหนไปเก็บงานได้นะครับอุ้ยวิแจน ชนผมดิเว้ยอย่างนี้ก็เรียบร้อยดีครับ โอเคป่าเขาตายอย่างนี้แล้วก็เปิดด่านได้เลยนะครับติด curse แต่ก็ไม่ต้องกลัวนะ เวลาป่าเขาตายเนี่ยแล้วก็สามารถ เวทป่าเขาได้ง่ายๆเลยนะครับหรือว่าลมเขาตายนี่เขาก็จะเสียคนโซนป่าให้เขาเนาะเราก็จะสามารถเรียกลมเรียก mage เข้าไปเวทได้นะครับ ชนะ fight ทุกครั้งแล้วก็พยายามหาเวทป่าหาเก็บ object ให้ได้นะมันจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้างล่างถ้าเขาฝืนตีต่อนี่ผมสามารถเก็บหายาได้นะครับเนี่ย ผมมีสลิงหนึ่งแล้วก็มีอีกสลิงหนึ่งที่กำลังจะ reload อ่าโดน ulti W อย่างนี้รอดยากครับ สะบัดมาได้ ในกิวเดอร์ต่อเลยโอเคได้ป้อมล่างมาแถมด้วยนะอย่างนี้ ให้เพื่อนตีป้อมไปนะครับแล้วก็กลับมาฟาร์ม timing เราเหมือนเดิมนะพยายามรักษา timing ของตัวเองให้ดีนะครับฟาร์ม blue จบ red แล้วก็ gank ล่างอะไรแบบนี้ก็ทำวนไปนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลนบนมีประเด็นนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะไปเติมทันไหมเพราะว่าผมมีแค่สลิงเดียวนะถ้ามีสองสลิงเนี่ยผมไปทันแน่นอนนะ เขาโดดไปแล้วนะครับ ulti ไปแล้วผมยังจะได้ป้อมเขาได้เรามี ulti แล้วไม่ต้องกลัวป้อมนะครับ อุ้ยไปไม่ถึงอเลนวะไม่เป็นไรครับเราตัวใกล้ก่อนได้ปึ๊บอเลนน่าจะ warp แถวๆพุ่มข้างบนนะครับเดี๋ยวลองเช็คดู ปึ๊บอ๋อแล้วเจอจริงไงโอ้โหคนนี้แบบ มักง่ายจัดเลย เกมตอนนี้ก็คือแบบไหลมากเลยนะครับ snowball ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะพยายามแบบกลุ่มความได้เปรียบไว้นะครับเวลาเกมนำเนี่ยพยายามเวทป่าศัตรูเยอะๆเก็บ object เยอะๆนะ อ้อยก็ถือว่าเป็นตัวต้นเกมที่โหดมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับต้นเกมกลางเกมนี่ก็โหดนะ late game ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ ผมก็ได้ยินมาว่า patch หน้าเนี่ยอ้อยจะโดน nerf ค่อนข้างจะหนักเลยนะครับในด้านของ ulti ของอ้อยนะมันจะทำให้ ulti เบาลงนะครับแล้วก็ต้องมาดูก่อนว่า patch หน้านี่จะสามารถ ติด meta ได้อยู่หรือเปล่านะครับแต่น่าจะเล่นได้เหมือนเดิมนะผมว่า อย่าแต่ป้อมกลางอยู่นะเดี๋ยวผมรอเล่นกลางให้เพื่อนดีกว่าเว้ยเราโหเราวิวรีบยิง ulti ไปถ้ารีบยิงตอนคิวเขาป้อมเนี่ยผมจะแบบอันนี้ให้ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะไปไล่โซนหลังให้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บพยายามรับแล้วนะโอเคฮายาเจ็บมากครับ มันสามารถแบบโซนหลังให้เพื่อนแบบนี้ได้เลยนะครับแบบโหนเข้าไปแล้วก็ตีหนึ่งทีแล้วก็ตีออกมานะครับแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยตีป้อมไปนะ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโฟกัสกับเรานะครับ
ฉันจะต้องตาม
ก่อนที่เราจะบวกก็พยายามทำ creep ไว้เสมอนะครับ creep เลนข้างเนาะมันจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะเวลาเราชนะ fight นี่ก็จะมีโอกาสจบได้ง่ายขึ้นนะครับผมน่าจะได้ประมวลอยู่นะอย่างนี้ที่เขาหาหมดเลยนะครับ พยายามมา ซัดได้ครับโอ้ยผมแรงจัดอะ ของนำจัดเลยนะตอนนี้ห้อยเกมนำพยายามกล้าเล่นหน่อยนะครับเล่นเยอะๆนะ รอดูนะครับน่าจะโหนเกี่ยวได้ โอ้ยโอ้โห timing โอ้โหคือแบบผมแบบโหนไปชนวีแจนพอดีแหละเมื่อกี้ จังหวะคือแบบโอ้โหเหมาะเจาะมากคือวีแจนขี่มาพอดีนะเมื่อกี้แล้วผมโหนไปพอดีเลย
Nice assisting. An enemy has been defeated.
เล่นอ้อยเวลาจะเข้า fight เนี่ยผมก็แนะนำให้เล่นตอนมี ulti นะครับ ulti ก็เก็บง่ายนะถ้าใช้ stack ส้มเป็นเนี่ยเราก็จะเก็บ ulti เก็บ skill ได้ง่ายมากเลยนะครับ skill สองนี่แล้วก็สามารถ เล่นกับ stack ส้มได้นะครับเวลา skill เราแบบ cooldown อยู่อะไรเงี้ยแล้วจังหวะเราไล่ตามศัตรูเนี่ยเราก็สามารถใช้ stack ส้มเนี่ยไปตี creep เพื่อรี cooldown skill สองแล้วก็โหนไล่ตามต่อได้นะเวลาเราจะเข้าป่าศัตรูเนี่ยก็พยายามโดดเข้าพุ่มก่อนเลยนะครับเพื่อจะมีศัตรูดักอยู่นะ
Skill ultimate พร้อมแล้ว
เราดูนะครับเราไม่ต้องรีบโผล่นะ โบแบบอุ้ยตรงกลาง ulti ไปหรือยัง ฮะโอ้โหไม่ตุยว่ะโหนึกว่าเขา ulti ไปแล้วนะเมื่อกี้ เดี๋ยวลงมาทำ wave ล่างไว้นะครับพยายามทำเลนไว้เสมอนะครับถ้าเลนข้างเรา wave ตกเนี่ย
คนอ่อนแอเท่า
ถ้าเกิดว่าเราทำ wave เลนกลางเข้าไปเลนเดียวเนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยกรุ๊ปห้าตรงกลางแล้วก็เคลียร์ wave ไวมากๆเลยนะครับแล้วก็จะไม่มี wave creep เนี่ยเล่นต่อใน fight ต่อไปนะถ้าเราทำ wave ไว้แล้วก็จะแบบมีหลาย wave ให้เล่นนะ นี่น่าจะได้ฮายาครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว An enemy has been defeated.
ทีมเขาตายหมดอย่างนี้แล้วก็น่าจะจบได้แล้วนะ เหลือเลนตัวเดียวหนึ่งเวทห้าไป อย่าให้เขาเคลียร์ creep นะ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับอย่างนี้ จี จี แทง creep เลยนะถ้า creep เหลือน้อยให้ทีมเราเนี่ยแทง creep ไว้นะครับ creep จะได้ไม่ตุยนะ โอเค จี จี ครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปแนวทางการเล่นอ้อย step การเล่นแล้วก็การเดินเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเดี๋ยว patch หน้าเนี่ยถ้าอ้อยโดน nerf ผมก็จะมาลงแนวทางมาให้อีกเหมือนเดิมนะครับผมว่ามันจะพอเล่นได้หรือเปล่าก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคนดูไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็มาเจอกันต่อในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ